สวัสดีค่ะวันนี้พามาแนะนำรถโฟล์คลิฟต์นะคะยก 7 ตันคันนี้จะเป็น DOOSAN รุ่น D60G ค่ะเดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ ตัวรถนะคะจะเป็นระบบเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบนะคะ แล้วก็คันนี้จะมี Full Free นะคะเสาสูงอยู่ที่ 6 เมตร สำหรับใครใช้ในงานพื้นที่ความสูงค่อนข้างแคบนะคะหมายถึงว่าใช้ความสูงแบบเตี้ยหน่อยอะไรเงี้ยตัวนี้มี Full Free นะคะสะดวกในการใช้งาน เสาจะเป็น 3 ท่อนนะคะ 6 เมตร เป็นยก 7 ตันนะคะ DOOSAN สนใจนะคะติดต่อสอบถามไปที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะในส่วนของ สภาพ รางเสาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นฟรีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ